안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะครับทุกคน วันนี้ 1 มกราคม 2024 แล้ว ปีที่ BABYMONSTER เนี่ยเขาจะมาโชว์ศักยภาพแบบเต็มที่ระเบิดความปังแบบสุดๆ ไปเลยนะครับ ว่าแล้วเนี่ยก็ระเบิดทันทีเลยนะครับ เที่ยงคืนเกาหลีปุ๊บเนี่ย YG Announcement แจ้งเตือนมาทันทีในช่อง BABYMONSTER Official YouTube นะครับ ประกาศจากป๋าหยางเองเกี่ยวกับ BABYMONSTER แล้วก็พูดถึงเรื่องของAHYEONกันด้วย โดยป๋าหยางเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยจะมีเพลงนะครับ เพลงใหม่เลยที่เตรียมปล่อยในเดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกคนชื่อเพลงว่า Stuck in the Middle นั่นเองนะครับ 1 กุมภาพันธ์เราจะได้ฟังเพลงใหม่ของ BABYMONSTER เรียกได้ว่ามาเร็วมากเลยนะครับ เปิดปีใหม่ปุ๊บเนี่ยเริ่มด้วยวันที่ 1 กุมภาพันธ์ป๋าหยางได้อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเพลงใหม่ Stuck in the Middle นี้จะไม่ได้เป็นเพลงแนวฮิปฮอปแบบดุดันเหมือนกับ Batter Up แล้ว แต่ว่าจะเป็นเพลงที่สไตล์ใหม่มากๆ เป็นสไตล์ที่ค่ายเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะครับ โอ้โห น่าติดตามมากๆเลยว่าจะเป็นสไตล์ไหน ลองมาเดาๆกันดูนะครับว่าการคัมแบ็กครั้งใหม่ของเบมอนนั้นเนี่ยจะมาในคอนเซปต์แบบไหน สไตล์แบบไหนที่ YG ไม่เคยทำ แถมป๋าหยางยังบอกว่าตอนนี้ BABYMONSTER เนี่ยมี plan นะครับที่จะปล่อยมินิอัลบั้มด้วยประมาณวันที่ 1 เมษายน แต่ว่ายังไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ว่า 1 กุมภาพันธ์เนี่ยแน่นอนปล่อยเพลง 1 เมษายนอาจจะมีมินิอัลบั้มตามมาด้วย เตรียมเงินเปย์ไว้เลยนะครับ บอกเลยว่าอัลบั้มของ BABYMONSTER เนี่ยเลิศแน่นอน นอกจากนั้นป๋าหยางเนี่ยก็ยังอัปเดตในเรื่องของAHYEONที่ทุกคนเนี่ยรอคอยแล้วก็อยากรู้กันมากๆ ว่าจะยังไงกันแน่ ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่อยู่แล้วหรือยังไงนะครับป๋าหยางบอกว่าAHYEONเนี่ยต้องมีการพักฟื้นหรือว่าต้องหยุดซ้อมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องพักประมาณ 2-3 เดือนกันเลยทีเดียว เพราะว่าปัญหาสุขภาพ ด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้วงเนี่ยจะต้องเดบิวต์ก่อนด้วย member 6 คนนะครับ ตามที่เราได้เห็นใน Batter Up นั่นเอง ซึ่งบางคนที่บอกว่าAHYEONเนี่ยไม่ได้ป่วยไม่ได้มีปัญหาสุขภาพ อันนี้เนี่ยน่าจะเชื่อได้แล้วว่าน้องเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพจริงๆนะครับ ทั้งๆที่อยากเดบิวต์แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยจะต้องรักษาให้ดีก่อนเพราะว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด ป๋าหยางบอกว่ายังไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับว่าAHYEONนั้นจะกลับมากับการคัมแบ็กครั้งต่อไปของ BABYMONSTER หรือเปล่า หรือว่าจะกลับเข้ามาร่วมวงเนี่ยได้เมื่อไหร่ เพราะว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องรอให้ 100%หลังจากนี้ถ้าหากมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับAHYEONแล้วก็การกลับเข้าร่วมกับ BABYMONSTER เนี่ยทางค่ายจะมาอัปเดตมาแจ้งข่าวให้แฟนๆได้รับฟังกันอีกทีในต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้การคัมแบ็กครั้งใหม่ใน Stuck in the Middle เนี่ยAHYEONน่าจะยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมาแน่นอน 1 กุมภาพันธ์กับเพลงใหม่นะครับ Stuck in the Middle และเมษายนในวันที่ 1 เนี่ยที่ยังไม่คอนเฟิร์มก็อาจจะมีมินิอัลบั้มปล่อยตามมาอีก ยังไงก็รอความเคลื่อนไหวกันอีกทีว่าป๋าหยางจะมาแจ้งข่าวอีกเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆเตรียมตัวเปกันไว้ได้เลย แจ้งข่าวทันทีนะครับ เปิดปีใหม่มาเนี่ยก็ทำอย่างที่พูดเลยว่าจะมาโชว์ศักยภาพแบบเต็มที่ 1 กุมภาพันธ์มาแล้ว ทุกคนคิดว่ามันเร็วหรือเปล่าหรือว่าช้าไปอยากให้ได้มกราคมนี้เลยก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ แล้วมาเดากันว่าเพลงใหม่สไตล์ใหม่ที่ YG ไม่เคยทำมาก่อน แต่จะมาทำให้ BABYMONSTER เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบไหนสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ Happy New Year อีกทีนะครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕.